ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องพูดถึงหนัง วันนี้เราก็จะมารีวิวกันถึงเรื่อง The Mother อีกหนึ่งหนังแอคชั่นของทาง Netflix ที่จะมาในรูปแบบสูตรสำเร็จหนังแอคชั่นคุ้นตาท่านผู้ชมกันดี องค์ประกอบโดยรวมของหนังนั้นดูเหมือนมันจะดีเลยครับในช่วงต้นเรื่อง แต่พอได้ดูไปจนจบ หลายอย่างมันกลับดูจืดสนิทอย่างน่าใจหาย ตัวหนังเองนั้นจะวางเนื้อเรื่องมาโดยไม่ให้ตัวละครนางเอกมีชื่ออย่างเป็นทางการครับ อารมณ์เหมือนต้องการ set character ให้เป็นมือสังหาร no name ที่เล่าผ่านการกระทำซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเนื้อหาคร่าวๆนั้นจะเล่าถึงมือสังหารคนนี้ ที่เธอนั้นดันตั้งท้องจนคลอดลูก แต่สุดท้ายเธอนั้นต้องเลือกปล่อยลูกสาวตัวเอง ให้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของ เอฟ บี ไอ เนื่องด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยเป็นหลัก แต่พอเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายสิบปี นางเอกของเราก็ต้องกลับมาบู๊แหลกปกป้องลูกสาวอีกครั้ง เมื่อเหล่าคนร้ายต้องการตัวลูกสาวของเธอ ให้เธอนั้นได้ชดใช้สิ่งที่เคยทำเอาไว้กับพวกมัน สำหรับตัวหนังเองในมุมมองของผมนั้น คือมันดูครึ่งๆกลางๆไปซะทุกอย่างครับ ใน part ของแอคชั่นนั้นถ้าถามว่ามันสนุกไหม คือมันก็สนุกแค่ สี่สิบ นาทีแรกเท่านั้น ในส่วน part ดราม่าเองก็ดันทำงานได้ไม่สุดเหมือนกันเลยครับ ส่วนตัวผมมองว่าเรื่องบท dialogue กับเคมีระหว่างตัวละคร ที่คุณเจนนิเฟอร์โลเปสกับน้องพาเอลลูซี่แสดงนั้น มันดูไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่ ตรงนี้ผมไม่ได้จะบอกว่านักแสดงสองคนนี้เล่นแย่อะไรนะครับ เพราะถ้าท่านผู้ชมมองแค่เรื่องของ inner ทั้งคู่ ท่านผู้ชมสามารถปล่อยผ่านตรงนี้ได้เลย คือแบบว่าทั้งคู่นั้นเล่นได้ดีตามมาตรฐานอยู่แล้ว แต่อาจจะเป็นเพราะ dialogue เป็นเพราะบทที่มันไม่ส่งเสริมตัวละครมากนัก บวกกับช่วงหลังที่สองแม่ลูกนั้นอยู่ด้วยกัน ซึ่ง airtime ของตัวละครนั้นก็จะถูกเล่าไปในแบบแม่สอนลูก ที่จะไม่ได้มีตัวร้ายไม่ได้มีอุปสรรคใดๆ มาเสริมให้บทมันเข้มข้นสนุกขึ้นเลย คือเรียกได้ว่ากว่าจะมีจุดเปลี่ยนการตัดสินใจของตัวละครนั้น มันก็ปาเข้าไปจะจบเรื่องแล้วล่ะครับ อย่างต่อมาผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการลำดับเนื้อหานี่แหละครับ ที่เอาแอคชั่นมันๆไปกองไว้ใน สี่สิบ นาทีแรกเกือบหมด มันเลยทำให้ส่วนที่เหลือนั้น ท่านผู้ชมจะถูกเบรกอารมณ์เอาไว้ด้วย part ดราม่าแม่ลูกซะเป็นส่วนใหญ่ มันก็เลยส่งผลให้หนังนั้นดูไม่ smooth เลยครับ ขาดการบิวอัพคนดูไปอย่างสิ้นเชิง และยิ่งฉากสู้กับบอสในตอนท้ายนั้นก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ มันดูติดขัดไปซะหมด คือถ้าให้เทียบกันผมมองว่าฉากกลางเรื่องที่นางเอกไปช่วยลูกสาวที่คิวบา ยังทำออกมาสนุกกว่าตั้งเยอะ มองกลับกันครับ ถ้าเกิดหนังลำดับเนื้อหาแบบไม่จำเป็นต้องยัดทุกอย่างไปใน สี่สิบ นาทีแรก เพียงแค่คุณค่อยๆเล่าทุกอย่างไปเรื่อยๆ ไล่สเกลแอคชั่นจากน้อยๆ ไปจนถึงไคลแม็กซ์ใหญ่สุดในตอนท้าย ผมมองว่ามันอาจจะบิวอัพคนดูได้ดีกว่าที่หนังเป็นอยู่ในตอนนี้ก็เป็นได้ ความน่าเสียดายอย่างคือบทบาทของตัวละครนี้เลยครับ ที่นอกเหนือจากคุณเจนนิเฟอร์โลเปสกับน้องพาเอลลูซี่แล้ว คนอื่นนั้นแทบจะดับสนิท ทั้งตัวของคุณออมารีฮาร์ดวิกที่รับบทเป็นเจ้าหน้าที่วิลเลียมครูซ ผมค่อนข้างเสียดายตัวละครคนนี้ครับ ที่ไม่รู้ผู้กำกับจะรีบตัดบทเขาทำไม คือเข้าใจครับว่าต้องการเรียกซีนดราม่าให้ตัวละครสองแม่ลูกนั้นได้เดินต่อ แต่ถ้าสมมติเก็บเขาไว้ใช้ประโยชน์ในตอนท้ายสักนิด ผมว่าช่วงไคลแม็กซ์อาจจะได้ดูแอคชั่นมันๆมากกว่านี้ก็เป็นได้ ส่วนตัวร้ายหลักของเรื่องนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ จืดสนิทกว่าตัวละครวิลเลียมครูซซะอีก มันเหมือนหนังเอาตัวละครคนนี้มาฆ่าแบบอ้อมๆ คือเจ้าตัวไม่ได้เป็นตัวร้ายที่ Impact ต่อเส้นเรื่องเลยครับ นี่ขนาดหนังเองพยายามสร้างรอยแผลบนใบหน้าให้ดูดุดันขึ้นมาแล้ว แต่มันก็ไม่เพียงพอต่อการสร้างบารมีให้ตัวร้ายคนนี้ได้เฉิดฉายเลยสักนิด แถมฉากจบที่เจ้าตัวนั้นทิ้งปืนดวลหมัดดวลมีดกับนางเอก ผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาจะทำไปทำไม มันดูเหมือนหนังเชยๆที่หลุดมาจากยุค เก้าสิบ อะไรทำนองนั้นเลยครับ สรุป The Mother เป็นหนังแอคชั่นสุดสำเร็จที่เหมือนผู้กำกับนั้นจะพยายามขายความเป็นแม่ ขายความเป็นหญิงแกร่งมากเกินไป คือมันล้นซะจนบทบาท ล้นซะจน airtime ตัวละครรอบข้างนั้นถูกกลืนหายไปหมดครับ อีกทั้งการแบ่งสรรปันส่วน part แอคชั่นกับ part ดราม่านั้น มันก็ดูเล่นง่ายไปหน่อย คือเล่นใส่แอคชั่นในช่วงแรก และตามมาด้วยดราม่าช่วงหลัง และก็ตบท้ายด้วยตอนจบแบบเชยๆสูตรสำเร็จยุค เก้าสิบ ที่มันดูหลอกลวงคนดูไปสักหน่อย คือให้พูดกันตามตรง ถ้าหนังเกิดไม่ได้นักแสดงอย่างคุณเจนนิเฟอร์โลเปสมาแสดง หลายอย่างในหนังมันก็แทบไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับ โชคดีของหนังเลยที่เธอนั้นยังสามารถประคับประคองให้หนังเรื่องนี้ถูไถไปได้ สุดท้ายถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้ช่องพูดถึงหนังของพวกเราด้วยนะครับ